สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่นะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า ซื้อไปแล้วนะครับ แต่บางคนก็บอกว่า ไม่มั่นใจ ไม่กล้าสั่ง ไม่กล้าซื้อ ก็นี่นะครับพี่ คลิปผมนี่แหละพี่ ผมซื้อจริง ฟังจริง รีวิวจริง แล้วก็ ร้อยจริงครับ ก็พี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาเมื่อกี้นี่นะครับ ผมเพิ่งอ่านนะ เขาบอกว่าเขาอะไม่กล้าซื้อ ไม่มั่นใจว่ามันจะ ฟังเนี่ยจะเสียงดีไหม จะร้อยไหม หรือจะยังไงเขาลังเลเขาบอกว่าดูคลิปผมเนี่ยเขาซื้อเลย ผมก็ดีใจนะ มีคนคอมเมนต์แบบนี้ ผมก็ทำคลิปเลยครับพี่ เพราะว่า ทำคลิปแล้วคนซื้อจริง แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าซื้อแล้ว สั่งซื้อแล้วครับพี่ ดูคลิปพี่ดูคลิปผมแล้วอ่ะ <laughs> พอพิมพ์บอกว่าดูคลิปน้า โอเคครับน้าก็น้าครับ โอเคจัดไป ก็ผมซื้อจริงครับพี่ ประมาณ700 800 900นะ ก็แล้วแต่ใครจะได้ราคานะ เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้ามาให้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ทุกคลิป ของผมเนี่ยพี่ ผมซื้อจริงครับ แล้วก็รีวิวจริง ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ผมเนี่ยถ้าพี่อยากว่าอยากซื้อ อยากได้ก็นี่นะครับ มันจะขึ้นในคลิปของผมนี่แหละ ก็สั่งซื้อกันได้เลย ร้อยแน่นอนครับ ในราคา 800 900 700 800เนี่ย พี่จะได้เสียงเนี่ยกระหึ่ม ล้าน%ร้อย ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคำบรรยายครับพี่ ก็มีคนสั่งซื้อนะภายในเดือนนี้นะ7ใบแล้ว เฉพาะ ลำโพงตัวนี้นะ ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะพี่ แต่ว่ามันก็มีค่าที่ว่ากดสั่งซื้อนี่แหละครับ ผมซื้อมาประมาณ4เดือนจะ5เดือนแล้วแหละครับพี่ แบตเตอรี่นะ ทนครับ อึดเลย ถ้าพี่เปิดสักครึ่งนึงนะ สักครึ่งเนี้ยก็ฟังได้สัก 3-4 ชั่วโมงแหละครับ จริงๆครับพี่ เป็นดอกจุดห้า 2.5 นิ้ว 2 ลูก ลำโพง2ดอกนะ ไม่ใช่ลำโพงดอกเดียวนะ มันจะมีซ้ายกับขวา ใช่ครับพี่ เป็นลำโพง2ดอกคู่ แต่ร้อยเกินตัวครับ ผมทีแรกนะ ผมก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกันแหละครับ ลังเลอยู่ เพราะว่าคนเนี่ยรีวิวเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรมั่งนะสำหรับผมนะพี่ ผมเอาตัดยางนะ ทุกคืนครับ เถือนทั้งสวนยางอ่ะพี่ ดังร้อย อย่างแรง ก็วิธีการปรับนะครับก็มาดูกันวิธีการปรับของผมก็ เปิดเบสเนี่ยสักครึ่งหนึ่งครับอย่าเปิดเยอะ พอเปิดเยอะแล้วมันอื้อแล้วว่าปรับเสียงแหลมนะผมปรับไปสัก8 ถึง 7 หรือ 9 นะประมาณนี้ครับ พอเราปรับเบสเยอะเนี่ยครับตรงนี้นะมันจะอื้ออื้ออึง ฟังไม่รู้เรื่อง ปรับไปสัก5หรือสัก6ก็ได้ แล้วแต่ใครจะเลือกฟังกันนะครับ แล้วก็มาที่สวิตช์เปิดมันไม่มีอะไรมากมายนะมันเสียบ USB ไม่ได้ครับมันมีแค่ Memory Card อย่างเดียวนะนี่ครับมันจะ แค่ Memory Card อย่างเดียวครับสาย AUX อย่างเดียวนะครับ ก็ถามว่า ถ้า USB ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นนะพี่ เชื่อมผ่านบลูทูธครับ เชื่อมต่อบลูทูธอย่างเดียวครับก็โอเคอยู่นี่ครับขนาดถุงผมยังไม่แกะเลย ก็เป็นหนังธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าเสียงของมันอะมันเกินตัวครับพี่ มันเกินราคาดีกว่านะ เหมือนที่ บางทีนะพี่สั่งคลิปผมไปเนี่ย มันยังไม่ถึงก็ผมรีวิวให้ดูว่ามันดังจริงไหมหรือว่ายังไงนะก็ลองดูครับเปิดปุ๊บ นี่ครับเสียงก็แบบนี้ เดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธแป๊บนึงครับ นี่ครับเชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อแล้วปุ๊บ แล้วก็ดูแบตเตอรี่นะผมก็ฟังไม่ทั้งคืนนะเอาไปชาร์จทิ้งไว้ก็เปิดทั้งวันอยู่ก็ลงมาขีดเดียวเองครับเพราะว่าเปิดไม่ดัง เปิดไม่ดังมันก็ไม่เท่าไหร่นะก็ลองดูครับ เปิดเพลงกันดู สักตั้ง เพลงไทยนะวันนี้นะ เพลงไทยเพลงไทย
ยังมึนไม่แรงไม่มีแรงจะยืน ในวันที่ใจมันหนัก จนแทบล้มกูมองขึ้นฟ้าแล้วบอกตัวเองเบาๆมึงยังไม่ตายแปลว่ายังมีสิทธิ์สู้ต่อให้ไม่มีแรงกูก็จะลุกด้วยศักดิ์ศรีของกู กูเคยหมดหวังจนไม่อยากลืมตาแต่ความจริงมันไม่รอใครมันบังคับให้ลุกทุกแผลที่เคยเจ็บมันคือครูที่โหดที่สอนให้กูรู้ว่าไม่มีใครช่วยกูนอกจากตัวเองกูเคยขอมือแต่ไม่มีใครให้เคยขอใจแต่มีแต่เงาตอบกลับ
ดูฟังเสียงไกลนะครับ
สุดท้ายกูเลยรู้ว่าความเข้มแข็งมันเกิดจากการอยู่คนเดียวไม่ใช่การมีใคร ชีวิตมันหมัดของโชคชะตามันต่อยแรงจนกูแทบหายใจไม่ทันแต่กูเลือกจะยิ้ม เพราะกูยังอยู่และตราบใดที่ยังอยู่กูก็ยังสู้ กูลุกขึ้น แม้ไม่มีแรงจะยืน เพราะหัวใจมันสั่น ให้ไปต่อ จะเจ็บแค่ไหน กูก็จะไม่หนี เพราะคนจริง มันแพ้ได้ แต่ไม่ถอย Yeah, กูเห็นความฝันแตกกลางทาง แต่กูไม่เก็บเศษมันไว้ร้องไห้ กูใช้มันปูทางให้ตัวเองใหม่ เพราะความพังมันไม่ได้ฆ่าคนจริงในวันที่ไม่มีใคร กูยังมีศรัทธาในวันที่ไม่มีไฟ กูจุดใจแทนแสง มันอาจไม่สว่าง แต่มันพอให้เดิน พอให้กูรู้ว่ายังมีพรุ่งนี้รออยู่ คนบางคนอยากชนะ แต่ไม่อยากเจ็บ แต่กูยอมเจ็บเพื่อใจชนะด้วยตัวเอง เพราะชัยชนะของกูมันไม่ได้วัดด้วยเสียง แต่วัดด้วยใจที่ยังเต้นอยู่ตรงนี้ กูลุกขึ้น แม้ไม่มีแรงจะยืน เพราะหัวใจมันสั่ง
ปิดครับ นี่ครับพี่ ก็เทสอย่างเช่นเคยนะ ก็ใครที่ว่าไม่มั่นใจครับพี่ ดูคลิปผมพี่ รีวิวจริงครับ ไม่มีสปอนเซอร์ ร้อยแน่นอน ดังแน่นอน ก็สั่งซื้อกันได้ครับ รับรองไม่ผิดหวังพี่ หรือใครที่ว่าไม่ ที่ว่ามันไม่ดังจริงหรอก เอาหูฟังครับ ใส่หูฟังแล้วก็ฟังดู เบสออกเนี่ยเป็นลูกๆครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ <laughs> ตุ๊บตุ๊บครับพี่ ในราคาไม่ถึงพันนะ700-800แล้วแต่ร้านซื้อ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ รับรองพี่ ไม่ผิดหวังเหมือนคอมเมนต์ที่พี่คอมเมนต์บอกมาเลยว่า ดูคลิปผมแล้วผมซื้อเลย โอเคครับพี่ ซื้อแล้วคอมเมนต์มาในคลิปนี้นะว่า ฟังแล้วพี่ร้อยจริง ประมาณนี้พี่ รับรองครับพี่ไม่มีคำว่า โอ้ไม่ดัง ดังแน่นอนครับพี่ ผมรับประกันเลยพี่ พี่ซื้อไปนะ จะไม่ผิดหวัง1,000,000%พี่ นี่ครับ JMax จบที่สุด M44 ประมาณนี้ครับพี่ อยากดูแบบไหนอีกครับ คอมเมนต์มา จะจัดให้ดูเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ คอมเมนต์นะ อย่าลืมพี่ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมนิดนึง ว่าซื้อไปแล้วของถึงแล้ว ดังร้อยไม่ร้อย ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ